สวัสดีครับ มากันหรือยังเอ่ย จากเมื่อสักครู่นะครับ เรา ดูกันไปแล้วนะครับ ไอ้ Microsoft Word มันมีความหมายว่ายังไงเนาะ อ่ะเดี๋ยวรอ ก่อน ถ้าใครเห็น stream นี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยว ถ้ามีขึ้นมาก็จะเอาขึ้นมาบนหน้าจอให้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าหน้าตาของ Microsoft Word มันเป็นยังไงนะครับ มันเข้ายังไง มีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวครูปิงขอแชร์หน้าจอก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ แชร์ตรงไหนสักครู่นะครับ โอเค แชร์หน้าจออ่าโอเค เปิดโปรแกรม Microsoft Word นะครับ สอนวิธีการเปิดไปแล้วเนาะ เปิดหน้าจอแป๊บหนึ่งอึ๊บ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Microsoft Word ก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้ หน้าจอขาวๆคลีนๆแบบนี้เลย นะครับ ในส่วนตรงนี้ ที่เป็นแถบเครื่องมือทั้งหมดนะครับ อ่ะเขามีชื่อเรียกของเขาเนาะ เราไปดูหนังสือแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับ แชร์ เดี๋ยวนะครูปิงขอแชร์ก่อนอ่ะ มาละ อ่ะ ตรงนี้นะครับในหนังสือเขาบอกไว้ว่ามันมีแถบเครื่องมืออยู่ ทั้งหมดเจ็ดจุดเลยตรงนี้นะครับจุดที่หนึ่ง Title Bar นะครับ สองก็คือแถบของ Quick Access Toolbar นะครับแถบเครื่องมือด่วนใช้ทำอะไรเช่นการเซฟเอยหรือว่าการย้อนกลับไปอะไรประมาณนี้นะครับ สามตรงแถบตรงส่วนนี้นี่ทั้งหมดยาวๆนี่เลยคือแถบ เครื่องมือทั้งหมดเลยนะครับเขาเรียกว่า Find Bar นะครับ ส่วนที่สี่นะครับส่วนที่สี่ตรงนี้ นะครับ ปุ่ม Control ครับ ปกติเวลานักเรียนกดปิดโปรแกรมครับก็จะกากบาทตรงมุมบนเนี่ยแหละครับนะครับต่อไปส่วนที่ห้าคือ Ribbon ก็จะเป็นส่วน ในการ แสดงคำสั่งทั้งหมดของ เครื่องมือนะครับในแถบต่างๆหกก็คือพื้นที่ที่นักเรียนจะพิมพ์ ข้อความทั้งหมดเนาะ ส่วนที่เจ็ดก็จะเป็นสถานะ นะครับ Status Bar เราไปดูหน้าจอจริงๆอีกรอบหนึ่ง โอเค ดูหน้าตา Microsoft Word ของเราอีกรอบหนึ่ง โอเค น่ามาละ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของเครื่องมือทั้งหมดเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนตรงส่วนแรกกันก่อนนะครับตรงส่วนตรงนี้ จะเป็นส่วนที่ใช้ควบคุมของตัวอักษรนะครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับนี่ที่ครูเอาเมาส์ชี้ตรงนี้จะเป็น ใช้ในการจัดการรูปแบบของตัวอักษรหรือถ้าครูใช้คำง่ายๆก็คือเป็นลายมือครับเปลี่ยนลายมือ นะครับตัวอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวครูลองพิมพ์คำว่า อะไรดี Kru Ping แล้วกัน Kru Ping อ่ะ นะ ตรงนี้ครับมันสามารถเปลี่ยนรูปแบบของตัวอักษรได้นะครับ ชอบแบบไหนก็เปลี่ยนได้เลยเห็นไหมครับ สามารถเลือกเปลี่ยนได้เลย ส่วนต่อไปข้างๆกันที่เป็นเลขสิบสี่นี้ เป็นในส่วนของการ ปรับขนาดนะปรับขนาด นะครับอ่ะ นี่ครับอ่าสามารถปรับขนาดได้เนาะต่อไปตัว B ตัว B นี้คือทำให้ตัวอักษรตรงเนี้ยมันหนาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเห็นความหนาเปลี่ยนไหม ตัว I ถ้าอยู่ข้างๆกันตรงนี้ตัวนี้คือทำให้ตัวอักษรตรงเนี้ยมันเป็นตัวเอียง นะครับ ตัว U ตัว U ก็สามารถใส่ เส้นใต้ได้แต่จริงๆมันใส่ได้มากกว่าหนึ่งเส้นนะครับที่นักเรียนเห็นตอนเนี้ย มันเป็นเพียงแค่หนึ่งเส้นเนาะ Kru Ping อยากใส่สองเส้นละทำไง เห็นสามเหลี่ยมหัวกลับตรงนี้ไหมครับ ใส่สองเส้นหรือจะเป็นเส้นประก็ได้เห็นไหมครับสามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ สามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้นะครับให้เป็นสีที่นักเรียนต้องการเลยอ่ะ ครูเปลี่ยนสีเขียวแล้วกัน สีเขียวอ่า แล้วถ้าตรงนี้สีที่นักเรียนชอบไม่มีทำยังไงครับสามเหลี่ยมหัวกลับเหมือนเดิมครับอ่ะ ตรงนี้ครับ more color เลย เห็นไหมครับ เป็นสีที่นักเรียนต้องการเลยหรือ ถ้ายังไม่มีสีที่ต้องการอีก custom ครับเลือกสีเองได้เลยครับ เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ส่วนนี้ นะครับอ่ะ ส่วนข้างๆกันตรงนี้จะเป็นอักษรศิลป์นะครับ ใช้ในการพิมพ์ข้อความอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นอักษรศิลป์อ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์คำว่า P I N G แล้วกัน จะเป็นรูปแบบเห็นไหมครับนักเรียนจะสังเกตว่ามันมีเงาโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับ สามารถปรับแต่งได้หลายแบบเลยเห็นไหมครับอ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับ ใส่เงาเข้าไป นะครับก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวอักษรนะครับมีสามารถปรับขนาดเพิ่มได้อีก อ่าตรงนี้ ขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะไปลิงก์กับตัวอักษรตัวเลขตรงนี้ครับถ้าลด ตรงนี้นะครับก็สามารถกดลดได้ นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของ ส่วนในการควบคุมตัวอักษรนะครับ รูปแบบของการจัดการตัวอักษรตรงนี้เนาะ นักเรียนลองไปพิมพ์เล่นดูนะครับ ถ้ามีโปรแกรม Microsoft Word อยู่กับตัวนะครับ โอเค อ่ะ กลับไปที่หน้า StreamYard แป๊บหนึ่ง มีใครเข้ามาไหม ไม่มี ไม่เป็นไร น่าจะหลับกันหมดแล้ว ต้องขอโทษนิดนึงครับ ที่วันนี้มาดึกไปสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไงนะครับ เรากลับไปเจอกันในคลาสนะครับ ถ้าใครดูคลิปอยู่นะครับ แล้วเจอ stream หรือเจอไลฟ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ